จะมีรูขุมขนเล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลยอ่ะก็จะเป็นช่วงที่เหงื่อมันออกมา ทีนี้การใช้ตัวนี้ฉีดเข้าไปนะคะ เหงื่อออกน้อยลงแล้ว กลิ่นตรงนี้ยังลดลง บวกกับไอ้ความยับยับริ้วๆอย่างเงี้ยดีขึ้น
วันนี้นะคะก็
อืม
มีปัญหาความสวยความงามความมั่นใจของผู้หญิงอีกแล้วค่ะ ก็แบบรักแร้เนี่ยเหมือนกับว่าเหงื่อมันออกเยอะ แล้วก็มันมีกลิ่นบางครั้งทุกคนเพิ่งค้นพบค่ะว่ามันมีทางแก้
อ่าก็จริงๆแล้วอะค่ะปัญหาเนี้ยก็เป็นปัญหาที่หลายๆคนน่ะประสบมา สิ่งที่หมอเจอมานะคะ ในเคสที่เคยใช้พวกโรออนมา คือรักแร้ดำมาก
เออ
พอมันดำใช่ไหมแล้วมันมีพับอีกอะมันก็ยิ่งเหมือนเข้มเข้มเข้มหนักนะคะ
อืม
ก็สำหรับการฉีดรักแร้ครั้งนี้โดยการใช้ตัว Dysport นะคะ ตัวนี
นี่เลย ABOLifting นะคะ
้ อ่าเป็นตัว Dysport เป็นของอังกฤษนะคะ เป็นพรีเมียมตัวหนึ่ง คือจริงๆสารมันก็คือ botulinum toxin แต่ว่าเป็นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งจัดอยู่ในกลุ่มพรีเมียมนะคะ เป็นสายพันธุ์พรีเมียมเลย อยู่ได้นานมากใช้ได้ผล่ดีกับการฉีดรักแร้มากๆ
ใช คือเคยใช้แบรนด์อื่นแล้วแหละ แล้วก็รู้สึกว่าอยู่สั้น พอเปลี่ยนมาใช้ตัวเนี้ยอยู่ได้แบบเป็นปีอะ คือชอบมาก นี่คือทำประมาณครั้งที่สามแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า
เออ
ประทับใจมาก
ความลับที่มันใช้ดียี่ห้อเนี้ย เพราะว่ายี่ห้อเนี้ยตัวโมเลกุลของตัวยาเขาอะค่ะมันตัวเล็ก
อืม
ตัวเล็กเนี่ยมันก็จะวิ่งดี
มันกระจายดีใช่ไหมคะ
อ่ามันกระจายดีโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นรูขุมขนน่ะ คือคิดดูดิว่าเรามองรูขุมขนด้วยตาต้องเพ่งไปว่าเฮ้ยรูขุมขนมันถี่มากเลยนะ
อืม อืม
ไอตัวยาตัวนี้มันก็จะตัวเล็กๆ วิ่ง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 ไปตามกระจายตามจุดที่หมอแบบ plan เอาไว้ดีไซน์เอาไว้สำหรับคนที่เหงื่อออกมันจะออกยังไง จะมีรูขุมขนเล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลยอะเคสเนี้ยถ้าสังเกตเวลาเขาเหงื่อออกเขาจะไม่ได้ออกมาทั้งตรงนี้นะ ไม่ถึงตรงนี้เขาจะออกถึงประมาณช่วงนี้ ช่วงเนี้ย เนี่ยตามรูอะเหมือนเป็นแบบเหมือนรากต้นกล้าที่มันจะงอกของขนนะคะก็จะเป็นช่วงที่เหงื่อมันออกมา มันแบบมีรูขุมขนเยอะมาก แล้วก็มีลักษณะความยับเยอะๆ จะเห็นว่าเป็นตุ่มๆๆเต็มไปหมดเลย พวกนี้ก็จะทำให้มีทั้งเหงื่อแล้วก็กลิ่นออกมา ซึ่งบริเวณรักแร้เนี่ยมันเป็นต่อมเหงื่อพิเศษ รู้ไหมว่าต่อมเหงื่อพิเศษมันจะไม่เหมือนเหงื่อที่ออกที่ต้นแขนหรือออกที่ส่วนอื่นๆของร่างกายมันจะมีกลิ่นออกมาด้วย ทีนี้การใช้ตัวนี้ฉีดเข้าไปนะคะ นอกจากจะทำให้เหงื่อออกน้อยลงแล้ว กลิ่นตรงนี้ยังลดลง บวกกับไอ้ความยับยับริ้วๆอย่างเงี้ยดีขึ้น อ่า วันนี้เดี๋ยวทำก็จะได้สามเรื่องเลย
เจ็บน้อยกว่าฉีดหน้านะ
เสร็จ
เย้ หนึ่งข้าง
หนึ่งข้างนะคะ หลังฉีดก็จะสังเกตว่าอาจจะมีจุดแดงๆนิดหน่อยได้นะคะ ตุ่มๆจะเป็นสักประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวหายไป ตรงจุดที่เหงื่อจะออกเยอะก็คือจะเป็นตรงกลางๆ
แนะนำเลยค่ะโปรแกรมนี้นะคะใช้ Dysport ลดเหงื่อลดกลิ่น แล้วก็ทำให้รักแร้ดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น
อืมฉีดน้อยแต่ได้มาก ฉีดแค่เนี้ยโอ้โหแต่ผลลัพธ์อะมีหลายอย่างมากก็คือสามอย่างใช่ไหมเหงื่อกลิ่นรอยยับ
ใช่ คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
หาย อืม